นี่มาใกล้ๆมา พอ เอ้าทำไม
Come on baby เล่นไหน ไปมึงเล่นกลาง
กูเสียวคุณว่ากูจะกดไม่ตาย กูความหมดแล้วมั้ง ยังไม่หมด มาเพิ่มไอ้สัตว์
มันเล่นสไนว่ะมาดิ กูได้เปลี่ยนสไนละอยู่ไหนล่ะกูอยู่ไหนกูอยู่ไหนตัวกูอยู่ไหน
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
มีดัง
เลือดหมด
กระโดดที่อะไรผ่านสโคปกูไอ้สัตว์ โดดไม่ได้นะกูแม่น เดี๋ยว อวยตัวเองไอ้สัตว์
โอ้ยแม่งเอ้ยโผล่มาน้อยเดียว โอ้ โหด แม่ง ยิงไม่ได้ ยิงได้แต่เอาแหลกอย่าเพิ่งแหลกไอสัตว์จริงจังอยู่เว้ย
อืมน่ารำคาญว่ะ
เฮ้ยตายโอ้โห ไม่ตายได้ไงอ่ะเมื่อกี้ โอ้
โอ้ยกูยิงเด็กมึงอยู่มึงก็นะไอ้สัตว์
ตายกูเถอะไอ้เหี้ย
โดนเหี้ยอะไรนักหนาระเบิด
อืม <laughs> เอา สวยวะ
ส่งเหี้ยอะไรสัตว์ เจ็ดแม่
โอ้โห ว่ากูจะถอยออกจากระยะระเบิดแม่งถอยไปตำระเบิด <laughs> เฉีย
จบไหมไอ้สัตว์
ถอยไปเข้าระยะมัน
Victory.
ป่วยเถอะ จัดแล้ว
เต้นแม่ง จูบส่งจูบไปโอ้ยเคชาโดกูเป็นงานว่ะชาโด
เออ นี่ยังต้องอย่างนี้ใช่ไหมถึงจะร่วมตี้กันได้เอ้ย
เอ้ย
ดีมากดีมากทำดี ดีของจริง บึ้มเบิ่มไปสักตาไหมมาสักทีดิ เต้นพร้อมกันไอ้สัตว์ <laughs> ดีดีชาโดว์เป็นงานมาก นี่แหละทีมต้องการ
ต้องการคนกันตีนแบบนี้ มาอีกแล้วมาอีกมาอีก
ด่านเดิมป่ะด่านเดิมด้วย เบ้อบ้าบ้าบ้า มันหือมันหือมันหือมันอือ อยู่ฝั่งนี้รอบนี้
อืมลักษณะมาเหมือนเดิม ลักษณะมาเหมือนเดิม โอ้ยช่วยด้วย
ขึ้นกลางแล้วกันดู
Team Deathmatch mode. Kill enemies and earn points.
เยี่ยอะไรวะนะ
อ้าว ทางนี้ไม่มีที่ซุ่มเลยว่ะ ที่ซุ่มตรงนี้ไม่มี
ทางถังขยะเพื่อนทางซ้ายมือ
โอ้ถังขยะก็ต้นตีนเลยสัตว์ โหทั้งตัวถังขยะกูเนี่ย
Have an advantage.
เออ
กูต้องเอาเซนไนมานะตรงกลางนี่ เล่นซ้ายด้วยกันเนี่ย
อ้าว
เอ้า เล่นสไนเมี่ยงให้ละสัตว์ เอ้า
ว้ายกูไม่ตายไอ้เด็กเหี้ย
อืม คือ สวย โอ้ยเฮียสไนกลาง
เก็บมันให้ละ ไปลอยหลังมันไหลยันบ้านกูอะ
โอ้ยแม่งเอ้ยซุ่มดีชิบหายเลยมุมมึงเนี่ยโคตรขี้โกงไอสัตว์ แม่งมุมแม่งโคตรขี้โกงอีกดิเหี้ย
มึงต้องระแวงกูว่างละกูลอยไปยิงมึงสองรอบแล้วไอ้สัตว์ เลิกเล่นมุมนั้นเพื่อนวิ่งขวาอ้อมไปดีกว่า
เอาตกใจทีมวิ่งผ่าน
Attention. We are in the final stage.
เจอปิกาจูหน่อยแล้วฮะ เจอปิกาจูหน่อยแล้ว ฮะยังไง
อย่าโอ้บังสะโขบกูไอ้ชาโด้ไอ้เด็กเหี้ย
โอ้ยเอ ยกู ติดพิษ
โดดมาบังสะโขบกูมึงห้าวเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
กู
โอ้โห อะไรสเต็ปมาวิ่งปรมาณูแม่งไร้สาระ ปัญญาอ่อน
A victory.
เออ บักอะไรบักทีมมันอะสเต็ปวิ่งมาปรมาณู
กด
กระจอกจัด
เอาโดนไปอีกครับ
โอ้อยู่บ๊วยเลยสัตว์โลกสี่ยิงไม่สู้ไอ้สัตว์ วิ่งมาสไลด์ปรมาณูกูไม่ตายไอ้สัตว์กูเปิดไอ้ปิกาจูยิงสวนพี่แก
อืม
นอนแทนไอ้สัตว์
สมแน่
โอ
อย่าซ่าอย่ามาซ่า
้ โทษที โทษทีเลือดที่1,600
เอา เอาไอ้เหี้ย มามามา แต่ในรั่วอยู่ใส่ปะ
ไอ้กูทะเลทรายเหมือนเดิม กูมาอยู่ฝั่งไหนเนี่ย โอ้ฝั่งนี้แล้วกูจะไปซุ่มไหนเนี่ยโอ้โห ถ้าเลียซ้ายฝั่งนี้มันต้นตีนมากเลยเพื่อน
เป็นโรงน้ำมันไปกัน เนี่ยโรงน้ำมันแม่งก็ไม่ดีอีกอะมุมโคตรเดีย
Enemies and earn points.
ขวาสุดนะอันนี้
เกมแม่งทำด่านแบบไม่มีความ balance ที่อะไรเลย เออแตกไป
ใจแห้ง
We got ahead.
มันเล่นตรงไหนกันเนี่ยไอ้สัตว์ เอ้า ไอสัตว์3 เม็ดไม่ตายคือเฮี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
วงแดกเลยกู3 เม็ดไม่ตาย เออสักทีดิ
โอ้ด่านเฮียนี้แม่งเหนื่อยไอ้สัตว์
นำเยอะอยู่แล้วชิว
เออเด็กกูมันทำเกมพลิกได้เพื่อน
โอ้ยเมื่อกี้นำกี่ตัวประมาณ3 ตัวป่ะ
เออเป็นไงล่ะเด็กกูวิ่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเข้าไปเรียบร้อย
หายเบิด
ไปหากันเบิด
ไม่รู้จักซะแล้วด็อกเตอร์อุตส่าห์ซุ่ม วิถีโจรใต้ <laughs> กะว่าจะกรุบกรุบอยู่แล้วไปเอ้ย ยากเลยอ่ะด่านนี้
โอ้โหโดดไม่ถึง <laughs> มึงเกือบแล้วบอกไงดีมันแม่งเสียวไอ้ตัด แม่งกูโดดจากบ่อน้ำมันจะไปนั่นบ้านมันตรงที่มันตุ้มอ่ะโดดข้ามฝั่งไป
โอ้ย เวียน ใจแห้งเอ้าโดนตุยหลังใจ กาก้าตุยหลังกูหลังแตก เอ้า
ยันบ้านกูบอกเลยไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยมึงมามึง เดี๋ยวเราไปเก็บสไนมันก่อน
Attention, we are in the final stage.
เออโอ้โห แล้วนะกล้าก้ามึงนะไอ้เด็กเขี้ย ลูกมาเกิดอะไรเนี่ยเฮ้ย
The battle simulation is almost over.
จากการขึ้นไปหาชาโด โอ้ เจอกันเพื่อน
เดี๋ยวเดียวปิดมันดิ เออ
Victory!
เฮียกูสไนรัวกู สวนมันยากไอ้เหี้ย สไนนัดเดียวมา งัดกูหงายเลยอ่ะ เหี้ย เอาลืมเต้นไอ้สัตว์เอ้ย
กูเก็บบักไอ้บักบอยเซเว่นอยู่ <laughs> ตั้งชื่อพี่ใหญ่บอยเซเว่นเอาไอ้สัตว์
ไปสิ
มันไม่ได้ชื่อนี้หรอกกูอ่านกันดีน <laughs> บอยเซเว่น ไอ้สัตว์มาสไนไอ้สัตว์แม่งเล็งกูเป็นชาติไอ้เหี้ยกูก็ กูยิงมึงก็ได้ <laughs> อ้าวส่องกูก่อนตั้งนานนี่ ปกติแม่งมันต้องลั่นแล้วนะไม่ลั่นนะกูลั่นให้
เปิดออโต้ด้วย
เออน่าจะออโต้ ไอ้เหี้ย
พลาด พลาดแล้ว
ประมาณ 7-8 วิผ่านไปโหผัวมาโหวนโผล่มาจุดเดิมอ่ะกูก็อ่ะไปกลับไป <laughs> ส่งมันกลับไปไปคิดทบทวนใหม่ <laughs> นั่นแหละ
เดี๋ยวจะดีขึ้น
แล้วแม่งมันเหมือนจะคิดได้ มันเหมือนจะคิดได้มันไม่มาเลยไอ้สัส
นี่ไงบอยเซเว่นมี
เฮ้ย
เอาห้อง44วะห้อง444วะ ที่โดนเราตบไปเมื่อกี้ก่อนหน้านั้นอะ
เออ หางเครื่องบินโอ้สัตว์หางเครื่องบินกูไปละ ไปตรงนี้ก็ได้วะ
Team Deathmatch mode. Kill enemies and earn points.
เนี่ยตรงนี้เลยเพื่อน โดนดักเมื่อกี้ เออโอสไนเอ้ย เอ้าลืมเปลี่ยนตัวชิบหายละ โอ้โห
Enemies have an advantage.
ห่วยเถอะ
ยังไงอาการเป็นยังไง
เละเละทีมกูตอนนี้ โอ้กาก้าอยู่บนไว้สอยกูอีก
ด่านนี้แพ้ทางมันเหรอหรือยังไง
ไม่รู้
อ้ออะไรเนี่ย
อ๋อแหลกแหลก
กูยังไม่ทันทำอะไรกูหันมาสกอร์ไปละ
อ๋ออย่าเพิ่งแหลกอย่าเพิ่งแหลกไอ้เหี้ย
หลังหลัง
โอ้ ไม่ทันไรเหี้ย
ไปเล่นซ้ายดีกว่า พิ้วเลยสัตว์ โซนบนดิ โซนกลางอ่ะ
โอ้ เดี๋ยว โอ้เยอะเกินไอ้เหี้ย เออ อ้าวคิดเอียกลัว โอ้โหเลือดเหลือ30ไอ้สัตว์
Almost over.
ก็แพ้ลูกซองออกบ่อยไอ้สัตว์
เอ้ย
เออแพ้ทุเรศเกินไอ้เหี้ย
What the fuck ทำไมวะ มา
อะไรซ้ำเลยวะ ไหนดิสลับฝั่งกันมั่ง แพ้อีกเหมือนเดิมดูทีมแล้วไอ้เหี้ย
อืม
Team deathmatch.
โบโนวีกูที่กูตบมาตลอด
Points.
โอ้โหสามตัวไอ้เหี้ยฝั่งกู ไอ้สัตว์
สไนบ่อย บ่อยสไน
โอ้โหเจอทีละสามนะเฮีย นี่กูเป็นต้นตีนอะไรกู skill ดูดตีนกูมาแล้วเพื่อน
ใจไหมเพื่อน
ลูกซองเหรอลูกซองเหรอ
ไม่แตกยี่ไม่แตกเหลือ200เว้ย ไม่รู้เนี่ย โดนไปดิเกีย เอ้ยไม่แตกเหรอ เอ้ยไม่แตกได้ไงอะเมื่อกี้ เอ้ยโกงโกงอันนี้โกง กาก้าดิเกีย
เออ ตบมันไอ้สัตว์อย่าให้มันฟื้นไอ้เหี้ย
ไม่รู้ไอ้บอย บอยมันจ้องจะเล่นคุณ
We are in the quiet.
โอ้ยพิษที่อะไรเนี่ย เอา ยืนเหงากูทีนี้ โอ้เจ้าบ่าวเปิดอันตีพอดีเสียฟรี
ตบมันกาก้าลงกลางเออ
The battlefield.
เดี๋ยวกูวิ่งไปกันขวาให้ ระวังขวาแป๊บหนึ่งกูตายเมื่อกี้
<laughs> โดนอีดิทเกียเด็กยิงตายเมื่อกี้ กูเนี่ย
อ๋อกูตันไม่ทัน
ตัวเดียวตัวเดียว
กลางเก็บกาก้าไปเอ้ยสัตว์
เออ เออโบโนวีเล่นดีกว่ากูอยู่
เว้ย
สภาพ
จุ๊บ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 
ไม่น่าชงเลย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยสัตว์พวกมึงสามตัวก็แค่แคนเดียส เกาะแคนเดียสวินเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
พออยู่เดี่ยวๆก็ นี่แหละ ทำอะไรไม่ได้ เด็กกูมาเนี่ย ปั่น
โอ้ยมาตอนนี้ไม่ทันแล้วแต่กูจะนอนแล้วเนี่ยหมดแก้วนี้เนี่ย
ซักผงซักผ้าก็อะไร
เออมันบอกว่ามันเข้าใจมันไม่เข้าใจว่าเมื่อกี้มันแพ้แต่ตานี้มันชนะ แต่อยู่ที่ฝั่งไอ้สัตว์อยู่ฝั่งเหี้ยเนี่ย
อยู่คนละฝั่งไง
เออไอ้เหี้ย
เอาโอ้โหแล้วไปอยู่ฝั่งนี้ จังเกียดเลยไอ้สัตว์
เออ ไปฝั่งนี้กูเล่นคอนเทนเนอร์ยาวๆไอ้สัตว์ <laughs> ป่ากูเสียเปรียบเขาชิบหายมุมเนี่ย
อืม โอ้โห
สไนสไนเล่นคอนเทนเนอร์ไปกูไอ้เหี้ย ทุเรศ
เป็นด่านที่ แคบมาก มุมไม่แคบมากอ่ะ เล่นยากสัตว์ โอ้สวยวะซ้อนสวยใช่ด้วย
โอ้
เชียร์แม่งอยู่ป่าหมดใช่ไหมเนี่ย โอ้ชัดเจนไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับ อะไร เอาปุ่มล็อก บันเทิง ล็อกเข้ามา เล่นเกม อืม
อืม
ดูอะไร
แม่งไปเล่นไหนกันทีเนี้ย
ไม่รู้มัน
ดูชะโด ยังไงเพื่อน เอาไปเล่นคอนเทนเนอร์หมดเลยทีเนี้ยโอ้ แหม โอ้โห โดนคิดลูด แล้วกูมาเกิดไกลมากไอสัตว์เอา กูมาเกิดปลาพี่ ยังเอ่ยติดพิษอีก เอาไม่ตายเหี้ยเต็มหลังเมื่อกี้ จะโกงกูก็ไม่มีขอบเขตนะเพื่อนไอ้เหี้ย โกงเกิน อืมเต็มคาราเบล
เราอย่าบอกว่าอยู่ป่ากันเนี่ย
นะกูมาเกิดนี่ละ
อืมคุยกับโจครับ <laughs> แล้วถ้าอยู่คุยกับผมไหมอ่ะ เนี่ยเขาผมก็คุยกับยูอยู่เนี่ย
โดนไปอีกไอ้เหี้ย
Shake it up.
โดนไปกล้า
Attention, we are in the final stage.
เอา เออเก็บมัน ตัวใกล้ๆไม่ยิงยิงกูมันเป็นอะไรกับกูเนี่ย
ความแค้นมันยิ่งใหญ่เพื่อนความแค้นหนักหนา
The battle simulation is
โซสวีทอยู่ใกล้ๆไม่ยิงกูอยู่เป็นกิโลกูอยู่คนละฟากเลยเนี่ย
ความแค้นบังตายอ่ะ ใกล้ๆ
เอา
สวยว่าชาโด สวยชาโด
เออชนะอีกแล้ว
A victory.
แอสซิดไปอ๋อ ไม่ถึงนัดเมื่อกี้โดดโดดแล้วล่ะบอกเลยเด็กเหี้ยเอ้าลืมเต้นโอ้โห อะไรอ่ะ
ไอ้สัสทัศนัยคอนเทนเนอร์กูเจอสเต็ปเอสเอฟกูไงกระโดดกระโดดกระโดดยิงกระโดดเล็งยิงกระโดดเล็งยิง ไม่สู้ไอ้สัตว์หนีไปป่าไม่มีใครเล่นด้วย
โคตรสวยจริง
เจอ หนีไปป่าเจอฝั่งป่ากูยิงตายมาเกิดนี่กูก็ยิงเหมือนเดิม
ๆไอ้เหี้ย เที่ยงคืนแล้ววะ สงสัยต้องพอแค่นี้